私は Beta。
เอ๊ะ ตัวละคร Beta หญิงสาวที่น่ารักที่สุดในนักเตะแข้งสายฟ้านะ โอ้มาสักทีเว้ยแบบกว่าจะทำได้แม่งขี้เกียจตั้งนาน <laughs> ก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเข้าสู่คลิปสปอยตัวละครกันอีกแล้วนะ หรือว่าก็อาจจะคล้ายๆแบบกว่าจะมาเป็นนั่นแหละ แต่ก็เป็นแบบเปลี่ยนหัวข้อนิดนึงก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ตัวละคร Beta นะฮะเป็น waifu คนหนึ่งที่อยู่ในซีรีส์นักเตะแข้งสายฟ้านั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวบทบาทของน้องท่าไม้ตายของน้อง เรื่องที่น่าสนใจหรือว่าอะไรอย่างอื่นที่ผมเอามาพูดเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะว่า Beta จะปลดปล่อยถ่ายทอดอารมณ์แล้วก็ความน่ารักของน้องเนี่ยในนักเตะแข้งสายฟ้าว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเปิดเรื่องมาเนี่ยการที่เราได้เจอกับตัวละคร Beta หญิงสาวที่น่ารักที่สุดในนักเตะแข้งสายฟ้าเนี่ยก็จะได้พบกันเป็นครั้งแรกในช่วงที่มีการแข่งขันฟีฟ่าออนไลน์นะครับระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติอเมริกาซึ่ง Beta ในตอนนั้นเนี่ยแล้วก็เพื่อนร่วมทีมของน้องเขาเนี่ยก็ถูกพวกเอลโดราโดส่งมาในฐานะของทีมโปรโตคอลโอเมก้า 2.0 ได้มาเจอกับทีมของไลมงและในตอนนั้นเนี่ยแต่ก่อนตอนที่จะข้ามเวลามานะทีมนี้เนี่ยเล่นแรงใส่พวกอเมริกาคือพวกโปรโตคอลโอเมก้าเนี่ยอยู่ในทีมชาติญี่ปุ่นแล้วไปแฝงตัวอยู่กับประวัติศาสตร์ช่วงนั้น ทั้งเตะต่อยทั้งทุบตีรันฟันแทงแม่งแทงหมดเลยแล้วก็ถล่มจนพวกเขาเนี่ยแทบปางตายแต่จู่ๆเนี่ยก็มีกลุ่มคนบางกลุ่มที่มาจากต่างมิติเนี่ยโผล่ออกมาเพราะว่าเห็นข่าวนี้แล้วมันยอมไม่ได้ก็คือพวกพระเอกของเรา เพราะเขาเนี่ยทราบกันดีว่าพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นคนของยุคนี้พวกเขาก็ทราบดีว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยแม่งเล่นแรงแล้วก็คือทีมโปรโตคอลเมกา 2.0 อีกด้วยที่ไปทำหน้าที่ทำลายฟุตบอลพวกไรมงเนี่ยก็ไม่ยอมแน่นอนเพราะว่าพวกเขาเนี่ยตั้งใจที่จะปกป้องฟุตบอลเอาไว้มาสู้กันได้เลยพวกนายเนี่ย Beta เนี่ยก็แนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักว่าฉันเนี่ยคือ Beta ฉันเนี่ยมาจากทีมโปรโตคอลเมกา 2.0 ที่มาทำหน้าที่แทนอัลฟายังไงล่ะ แล้วก็พวกเขาเนี่ยก็ได้ว่าต่อสู้กันทำลายแม่งให้หมดเลยเอาละคราวนี้เนี่ยเกมก็ดำเนินต่อไปไม่มีหยุดพักเลยซึ่ง Beta เนี่ยก็มีเพื่อนๆว่าเรียกพวกมาให้รวมไปเลยซึ่งคนอื่นๆเนี่ยก็ทำตามนั้นแล้วล็อกคอซูรุงิแม่งเลยแม่งใช้ท่ามวยปั้ม W ใช้ท่ามวยปั้ม WWE ไอสัตว์น็อกทีนี่ปากไอ้ซูรุงิลงไปนอนเลยผ่านมาช่วงเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยโปรโตคอลเมกา 2.0 เนี่ยก็ยิงประตูทีมไรมงยับยับแบบไม่ทันตั้งตัวเลยแถมบาดเจ็บไปอีกหลายคนด้วยหลังจากนั้นเนี่ยเฟย์หัวเขียวคนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเลี้ยงบอลมาแต่ก็จะมีอีผู้หญิงคนนี้เนี่ยวาดบาทามาฟาดหน้าเต็มหน้าเฟย์เลยแต่ว่าเฟย์เนี่ยก็หลบได้แบบดิจิตอลดิจิตอลก็เลยรอดมาได้ทีนี้เนี่ย Beta ก็เลยชวนคุยนี่แกเป็นใครกันแน่นะฮะฉันคือเฟรูนไงแล้วฉันมาที่เนี่ยเพราะว่าต่อสู้กับแกอุลตร้าแมน Beta แล้ว Beta เนี่ยก็บอกไปว่ามึงผิดบทแล้วมึงคนละบทไอสัตว์มึงไม่ใช่เกรโกนหลังจากนั้นเนี่ยเฟย์เนี่ยก็ผิดบทไปแล้วก็เลยโดนลุมแย่งบอลแม่งเลยแต่เฟย์เนี่ยก็สามารถเอาตัวรอดไปได้เทมะเนี่ยก็เลยวิ่งมาขอบอลหน่อยอยากยิงอ่ะกูอยากยิงนะเฟย์ขอได้ไหมอ่ะเฟย์ก็บอกว่าเอาไปดิเอาไปเลยไปกูให้เทมะก็เลยไล่ร่างอวตารเทพปีศาจเป็นซัดอาร์คออกมาแล้วก็ยิงท่าไม้ตายไปพิพากษา หลังจากนั้นเนี่ย Beta ก็ลงมาป้องกันแบบง่ายๆสบายๆด้วยการเอาหน้าอกแบนๆของเธอเนี่ยหน้าอกของน้องเนี่ยมารับลูกบอลเอาไว้ได้ซะอย่างนั้น แล้วก็ Beta เนี่ยก็เรียกได้ว่า <laughs> พวกแกเนี่ยมันกระจอกอ่ะแล้วเขาเนี่ยก็เลี้ยงบอลกระโดดข้ามหัวเฟย์ด้วย เจอการเล่นท่าของกูหน่อยแถมยังเอามือมาลูบหัวเฟย์อีกพอมาถึงหน้าประตูเนี่ยน้องก็พูดอะไรบางอย่างฉันจะบอกให้นะการติดอาวุธอ่ะเขาทำกันแบบนี้มาเลยเทพปีศาจเอ้ยไม่ใช่เทพีความว่างเปล่าอาเทนาแล้วก็ติดอาวุธอาร์โดเพลงนี่มาเลยแล้วน้องเนี่ยก็ได้ใช้ท่ายากท่าแหวกแหกขายิงแบบตึงๆโคตรโหดคำสั่งยิง07ใส่ไปที่ไอแนวป้องกันของไรมงแล้วทุกคนเนี่ยก็ระดมใช้ร่างอวตารมาป้องกันทั้ง4คนเลย กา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 กปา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 กกากากซินจูเกะนี่กูนี่แบบว่าไม่ทันได้เซฟเลยเรียบร้อยตรงตะข่ายไปแล้ว Beta เนี่ยก็มายิ้มแบบมีความสุข <laughs> จากนั้นเนี่ยกรรมการก็เป่าจบเกมโปรโตคอลเมกา 2.0 เนี่ยก็ได้ว่าถล่มทีมที่เป็นญี่ปุ่นถล่มทีมอเมริกายับเยินเลยจากนั้น Beta เนี่ยก็ได้เอาลูกบอลลูกนี้มาแล้วก็ปรากฏปุ่ม delete หมด Beta เนี่ยก็ได้เอ่ยไปอย่างหนึ่งจากนี้ต่อไปฟุตบอลของพวกเธอเนี่ยจะถูกช่วงชิงมาทั้งหมด Beta เนี่ยก็ได้ทำการปล่อยลำแสงสเปเซียมออกมาจะเป็นคลื่นๆเลยในฐานะที่แบบไม่ใช่เป็นอุลตร้าแมนแต่ว่าก็ปล่อยได้แล้วทั้งสนามเนี่ยก็รับแสงไปเต็มๆทีนี้เนี่ยเฟย์ที่อยู่ใกล้ๆ Beta เนี่ยก็ตกเป็นเป้าของ Beta เรียบร้อย Beta เนี่ยก็เลยใช้พลังของลูกบอลเนี่ยดูดเฟย์เข้าไปเจียกับเครื่องดูดฝุ่นการที่มีคนอยู่แบบนี้เนี่ยมันทำให้พวกเราทำงานลำบากมากเลยนะรู้ไหมจงหายไปซะเถอะแล้วเฟย์เนี่ยก็ค่อยๆถูกดูดเข้าไปยบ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 เลยแต่ว่าช้าก่อนชายคนนี้ที่ชื่อเอนโดมามูลูเนี่ยก็โค้ชของทีมไรมงก็ได้ใช้ท่าไม้ตาย ฮาเทวะวี บังไว้พวกไรมงเนี่ยก็ค่อยๆหนีไป Beta ที่ยืนเซ็งเป็ดอยู่เนี่ยก็ชิหนีไปหมดเลยเหรอ แต่ว่าวิทยุที่ Beta ใส่นั้นเนี่ยก็มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงให้ดูเอนโดมามูรุเข้ามาแทนและ Beta เนี่ยก็ขานรับไปว่า yes master จากนั้นเนี่ยก็เปิดเบอร์3แม่งเลยวูทำให้มันดุแรงขึ้นวูจะได้เสียวๆแล้วเอนโดเนี่ยก็เสียวเลยโดนดูดเข้าไปทั้งตัวเลย <laughs> แล้ว Beta เนี่ยก็เดินดูพวกไรมงหนีไปจากนั้นเหตุการณ์เนี่ยก็จะตัดมาทีตอนที่เจอกับน้องในช่วงอีกช่วงหนึ่งเนี่ยก็คือช่วงที่ไรมงเนี่ยเดินทางข้ามเวลาไปหาเอนโดไดซุเก้ที่โรงพยาบาลในยุคตอนที่เอนโดไดซุเก้เนี่ยรักษาตัวอยู่ Beta ก็มีรับสั่งให้ตามมาที่นี่ก็เหมือนว่าจะเจอพวกนี้เนี่ยได้ไม่ยากไม่ง่ายทุยไรมงเนี่ยชิบหายแล้วไงตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าการที่ ข้ามเวลากลับไปได้ไม่นานก็โดนพวก Beta เจอตัวเข้าให้แล้ว ก็เลยต้องมาต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งพวก Beta กับโปรโตคอลเมกา 2.0 เนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องมาเจอกับพวกนี้เป็นครั้งที่2ลาวทรูไฟตึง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  Beta เนี่ยสั่งให้ทีบุกหนักแม่งเลยถ้าตัวเอนำเนี่ยก็ยิงไป1เม็ด และ Beta ที่อยากยิงบ้างเนี่ยก็เพราะว่ากูเนี่ยเห็นพวกมึงยิงมาเยอะแล้วเดี๋ยวบทกูไม่มีเอาบอลมาให้กูเดี๋ยวนี้ Beta เนี่ยก็ได้บอลมาจากไอ้พวกตัวลูกกระจอกของเทียเขาไม่มีพิธีรีตองอะไรมากติดอาวุธประเดี๋ยวนี้เลยแล้วน้องเนี่ยก็ยิงแหวกแหกขายิงแล้วเป็นคำสั่งยิง 0-7 ใส่ประตูของไลมงอีกแล้วแล้ว Beta เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยกระจอกจริงขึ้นนำ2-0 จบไปครึ่งแรกมาครึ่งหลังเลยแล้วกันเกมเนี่ยก็ดูเป็นของฝั่งทางไลมงที่ได้เปรียบกว่านิดนึงนะเพราะว่ามีเอโดเดซุเก้เนี่ยมาเป็นโค้ชให้แล้วก็ได้เปรียบกว่าจริงๆไลมงเนี่ยยิงชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเลยไล่มาเป็น1-2 ประตู 2-2 ประตูแล้วก็โดนซูรุงิเนี่ยยิงนำไปอีกเป็น3-2 ประตูเอาแล้วไงไอ้พวกนี้กลับมานำทำน้อง Beta เนี่ยถึงกับงอนตุ๊บป่องเลยน้อยอ่ะ <laughs> เฮ้ยแม่งเปลี่ยนโหมดแม่งเลยก็แล้วกันเฮ้ยไม่ตลกกันด้วยเคลียร์บอลใหม่แม่งเลย Beta เนี่ยก็เลยบอกเอนำเด็กในทีมว่าเดี๋ยวนะจัดนี้เนี่ยฉันจะจัดการเองนะ โกสมิกซิแม็กซ์ยิงพลังใส่ทั้งทีมแม่งเลยเปิด buff ใหม่ทำให้ทั้งทีมเนี่ยมีมุกเกนที่อีกฝ่ายเนี่ยไม่สามารถเข้ามาถึงตัวได้วิ่งผ่านใครเนี่ยก็สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยลงไปนอนกองกับพื้นเลยและ Beta นะก็พาทีมจัดหนักชุดใหญ่ไฟกระพริบเล่นซะไลมงเนี่ยล้มทั้งยืนโปรโตคอลเมกาเนี่ยก็สามารถเอาชนะทีมไลมงไปได้กลับขึ้นมาชนะเป็น 5-3 ประตูไอ้บ้าเอ้ยแล้วทีนี้เนี่ย Beta ก็บอกว่าหนังสือที่พวกมึงขโมยมาเนี่ยนะมันไม่ได้นะมันผิดกฎหมายคราวนี้เนี่ยพวกมึงจบเหตุแล้วเดี๋ยวกูจับตัวพวกมึงเนี่ยไปส่งศาลให้หมดเลยไปส่งเข้าตารางให้หมดคราวนี้เนี่ยจบเหตุแล้วแถมยังมีเรื่องให้จัดการอีกก็คือ Beta เนี่ยเอาบอลนั่นออกมาอีกแล้วเอโดเดซุเก้เนี่ยแกน่ะหายไปซะเถอะรอบที่แล้วเล่นเอนโดบอมบรุรอบนี้เล่นตาเขาเลยพอนั่นเนี่ยดูดไปดูดมาเนี่ยก็จะฟินเหลือเกินแต่ตาเอนโดเนี่ยเหมือนจะไม่ฟินด้วยนะเฮียสุดท้ายเนี่ยพลังมันต้านกันเอนโดเดซุเก้เนี่ยก็ใช้พลังอะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยโดนบีบอัดให้กลายเป็นหินไปเลยอ้าวเฮ้ยแล้วอย่างมันไม่ใช่หินธรรมดาด้วยมันคือหินบีแฮ่ <laughs> ทีนี้พอจบเรื่องตรงนั้นไปเนี่ยพวก Beta และพรรคพวกนะก็กลับยานไปหนีแม่งเลยก็แล้วกันคราวนี้เนี่ยบทของน้อง Beta เนี่ยก็จะมีอีกทีก็คือช่วงที่ทีมในมงเนี่ยเดินทางไปในยุคของโนบุนากะโดยที่ Beta เนี่ยก็จะเป็นหัวหน้าแก๊งชิโรชิกะนี่ด้วยที่จับตัวพวกเด็กๆเนี่ยมาเป็นทหารไลมงทุกคนเนี่ยก็เจอกับ Beta อีกแล้วก็เลยแข่งเดิมพันกันแม่งเลยว่าถ้าไลมงชนะเนี่ยจะต้องปล่อยพวกเด็กๆไป Beta ก็เป็นโค้ชนะพอแข่งไปแข่งมาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยน้อง Beta เนี่ยก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถเอาชนะไอ้พวกนี้ได้แน่นอนก็เลยตัดหางปล่อยวัดไอ้แก๊งกากที่แม่งเลยและแล้ววันผ่านไปเนี่ยพวกพระเอกเตรียมจะลอบเข้าไปในงานแสดงที่โอดาโนบุนากะเนี่ยเปิดให้เข้าละเพื่อหวังไปเอาพลังมิกซิแม็กมาจากโนบุนากะแต่ว่าพอดำเนินแผนไปเรื่อยๆเนี่ยก็เหมือนว่าจะไปได้สวยนะแต่ว่าพวก Beta เนี่ยก็รู้แผนการดีก็เลยมาจับแม่งเลยก็แล้วกันโดนพวก Beta เนี่ยจับไตได้ก็เลยแฉแม่งเลยเข้ารายการแฉเพื่อให้เลโบเนี่ยรับโทษแต่ว่าแผนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ผลนะทีนี้เนี่ยน้อง Beta ก็เลยสั่งทีมเริ่มแผน2ได้เลยจ้า พวกกิกี้เนี่ยก็เลยมายื่นสารท้าสู้กับโอดะโนบุนากะด้วยเคมริที่อาจจะเป็นศัตรูของโอดะโนบุนากะอะไรประมาณนั้นน่าจะเป็นชื่อฟุตบอลในสมัยก่อนด้วยสำหรับคำว่าเคมริเนี่ยและพวกอะไรมงเนี่ยก็เลยรับคำท้าแทนให้จากนั้นเนี่ยก็มาถึงเกมการแข่งเลยก็แล้วกันเพราะว่าพิธีรีตองไอ้พวกตัวเอกเนี่ยมันเยอะเหลือเกินข้ามมาเลย Beta เนี่ยก็มาเจอกับพวกอะไรมงแล้วก็มาขิงแล้วว่าพวกเธอมันกากายังไม่รู้สึกกันอีกเหรอแต่ว่าพวกนายมงเนี่ยก็ไปสนใจน้องเลยนกหวีดดังเลยปี๊ดทีมของน้อง Beta เนี่ยก็เปิดฉากบุกโขดแม่งเลยเปิดเม็ดแรกสวยๆ 1-0 ปางเรียบร้อยโดนไปเลยไรมงที่ยังเล่นเข้ากันไม่ได้สักทีเนี่ยก็โดนไปอีกหนึ่งดอกปากด้วย Beta คนเดิมคนนี้อีกแล้วแม่งน่ารักจริงๆติดอาวุธคำสั่งยิง 07 แหวกแหกขายิงไปอีกหนึ่งดอกกลายเป็นตุงตะข่ายไป2-0 แถมโปรโตคอลโอเมก้าเนี่ยก็พยายามปิดชินโดเป็นพิเศษด้วยก็เลยทำให้ไรมงเนี่ยบุกยากขึ้นไปอีกเข้าแผนของ Beta เลยทีนี้จับชินโดไว้นะพวกมึงอย่าให้หลุดรอดไปได้จบครึ่งแรกไปเนี่ยทีนี้เนี่ยครึ่งหลังก็เริ่มขึ้นแล้วไรมงเนี่ยปรับแผนมานิดหน่อยโดยให้แดนกลางเนี่ยเปิดโล่งแม่งไปเลยแล้วก็ทิ้งระยะห่างตัวประกบมากขึ้นด้วย Beta ก็เลยให้ทุกคนเนี่ยบุกเข้าไป ซึ่งก็ติดกับดักจนได้พวกเขาเนี่ยก็เลยเสียบอลนะสำหรับทีมโปรโตคอลเมกา 2.0 แล้วก็โดนสวนกลับเร็วทันทีด้วยลูกเตะล่างเอาตาลดัดสันดานของโซลุงีอัดไอ้นี่เนี่ยปิวเข้าประตูไปเลยนะดอนชัยไอ้เหี้ยคำสั่งรับบอล 0-3 ก็กากชิบหายเต็มๆเลย1-2 ประตูไล่มาละไล่มงเนี่ยยังไม่หยุดนะเกมบุกเนี่ยก็ยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องโดยให้ชินโดเนี่ยเป็นคนเล่นเพื่อหวังที่จะเข้าทำประตูแต่ Beta เนี่ยและทั้งทีมเนี่ยก็ยังไม่ยอมปล่อยจนชินโดเนี่ยก็เล่นพลาดทุกครั้งเลยกลับไม่ปล่อยจริงสำหรับ2ทีมนี้คราวนี้เนี่ยเกมก็เบรกแป๊บนึงเพราะว่าพระเอกเนี่ยบทมันเยอะเหลือเกินจนชินโดเนี่ยก็เลยโดนโอดะโนบุนากะเนี่ยเข้าไปด่า แล้วก็ได้นำอะไรบางอย่างให้ด้วยเปิดบอลใหม่เนี่ยไรมงก็บุกเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือชินโดไม่ได้ขึ้นมาด้วยและ Beta กับทั้งทีมที่กำลังสังเกตชินโดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขาก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่าฮึถอดใจแล้วเหรอช่วงที่ชุลมุนกันอยู่เนี่ยช่วงที่พวกตัวเอกที่เหลือเนี่ยที่บุกไปนะก็เหมือนว่าจะบุกไม่ค่อยได้เพราะว่าไอ้พวกกองหลังของพวกโปรโตคอลเมกาเนี่ยมันก็แข็งแกร่งดุจปราการนะฮะชินโดที่ไม่มีใครมองเขาเลยเนี่ยเขาก็เลย ไม่มีใครมองเราอยู่งั้นสินะเขาเนี่ยก็เลยเติมขึ้นมาด้านข้างสนามแม่งแหละแล้วทีนี้เนี่ยเฟย์เนี่ยก็เลยส่งบอลให้กับชินโดไป ตอนนี้แหละ ชินโดคุงตึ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 งแล้วก็เรียบร้อยเจอชินโดเนี่ยติดอาวุธล่าอวตารจนเป็นประตูไป2-2 ประตูเริ่มเกมใหม่มาจากฝั่งโปรโตคอลเมกา 2.0 เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็บุกสุดแรงแต่ชินโดที่ได้กำลังใจมาแล้วเนี่ยเขาก็เลยเข้าไปแย่งบอลมันอย่างรวดเร็วเหลือเกินทีนี้เนี่ยก็ถือเวลาชิบหายของโปรโตคอลเมกา 2.0 ซะแล้ว <laughs> ชินโดเนี่ยทำการผสมพันธุ์กับโอดะโนบุนากะแล้วก็รับเชื้อมาใส่ไว้ในกายหยาบของชินโดมีสิบไม้สมบูรณ์ ตึงเพลงมาเลยทีนี้จน Beta นะก็บ่นเลยว่าทำไมล่ะ ทำไมทางการนี้ถึงได้สำเร็จล่ะชินโดเนี่ยก็ เลี้ยงบอลหลบได้ทุกคนเลยปูปูปูลีกไป <laughs> และ Beta ที่หวั่นๆเนี่ยก็เลยลงไปป้องกันแม่งเลยเพราะว่าประตูของกูเนี่ยรู้สึกว่าจะกากเหลือเกินชินโดที่มาถึงหน้าประตูแล้วเนี่ยก็ได้ใช้ท่าไม้ตาย เพิ่มกำลังในพริบตาป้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 าเนี่ยฟาดเท้าเต็มแรงเลย Beta เนี่ยก็เลยบอกไปว่าอย่ามึงต้องเจอกูนี่โกกูมันรับไม่ได้แน่นอนกูเห็นมาหลายครั้งแล้วไอสัตว์กากเหลือเกินติดอาวุธมายามันเอาไว้ เทพีความว่างเปล่าเทนน่าติดอาวุธอะแต่ว่าก็ไม่ไหวนะของแค่นี้ เล็กนิดเดียวเองสักพักนึงเนี่ยก็เรียบร้อยป้าแสงสุดท้ายเจอออกไปแต่ก็ฟ้าทุย ได้สาดส่องไปที่ประตูโอ้โหเรียบร้อยเลยไลโอเนี่ยทำได้3-2ประตูจบไปกรรมการก็เป่าปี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  Beta เนี่ยก็งอนแก้มป่องเลยแหมน่าหยิกจริงๆหลังจบเกมเนี่ยทุกคนก็ลายล้อม Beta เลยเพราะว่าเธอเนี่ยจะเดินเปิดเพราะว่าเธอเนี่ยเปิดฮาเลมไปที่เรียบร้อยแล้ว ขายกระลาสมองเดี๋ยวนี้เลยชิขายให้แล้วนะเอาไปทำอะไรก็ทำไปแม่งยังไม่หมดนะคือโค้ชเอนโดมาให้ด้วยพวกไรโมเนี่ยก็ร้องของแบบนี้แต่ Beta เนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในลูกบอลลูกนี้แล้วแหละ รอไปเช็คเองเลยดิไปหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมียานแม่เอลโดโดเนี่ยโผล่ออกมาพร้อมกับส่งแกมมาลงมาแนะนำตัวไปก่อนด้วยว่ากูเนี่ยคือตัวละครใหม่นะแล้ว Beta เนี่ยก็วาร์ปหายไปแม่งเลย Beta หลังจากนี้เนี่ยก็บทก็จะหายยากไปเลยนะฮะเพราะว่าจะเจอน้องได้อีกทีเนี่ยก็คือช่วงที่เอลโดโดเนี่ยได้พาไรมงวาร์ปขึ้นยานมาเพื่ออธิบายถึงการต่อสู้กับ Second Stage Children ว่าทำไมพวกมึงถึงต้องช่วยกูจำเป็นต้องใช้พลังของไรมงด้วยซึ่งทุกคนเนี่ยเขาก็รับปากว่าจะช่วยนะคราวนี้เนี่ยก็ต้องมาแบ่งทีมกันเอาไรมงเนี่ยมาผสมพันธุ์กับโปรโตคอลเบก้าทั้ง3ทีมที่เคยต่อสู้กันมาในช่วงก่อนๆนะนี้ แบ่งเป็น3ทีมเลยก็แล้วกันซึ่ง Beta ของเราเนี่ยก็จะอยู่ทีมเดียวกับอัลฟาแล้วก็แกมมาแถมมีพวกไรมงอย่างชินโดมาผสมอีกด้วยน้อยอ่ะแม่งแพ้ก็แพ้พวกมึงมาชินโดมาอยู่ทีมนี้เนี่ยก็จะได้เป็นกัปตันทีมอีกเลยทำให้ Beta เนี่ยงอนตุ๊บป่องเลยช่วงซ้อมทีมนี้เนี่ยก็คือเละเทะวุ่นวายมากไร้ความสามัคคีสุดๆต่างคนต่างเล่นกันไม่เคยคุยกันไม่มีเคมีที่ดีเลยจนผ่านมาหลายวันเนี่ยก็ยังได้เข้ากันไม่ได้สักทีไอ้เหี้ยชินโดกูจะบ้าตายจากนั้นเนี่ยเกมที่เอลโดโด <laughs> จากนั้นเกมที่เอลโดโดกับ ทีมกิลเนี่ยได้ปะทะกันก็เริ่มขึ้นพวกเขาเนี่ยก็ยังได้ตัวผู้เล่นที่เป็นกุญแจสำคัญในซีรีส์นี้ด้วยสำหรับ ซานักอาวาริเข้ามาร่วมทีมเปิดเกมบุกมาเนี่ยชินโดเนี่ยก็ได้สั่งคาถาเทพให้กับทุกคนเลยแต่ว่าแกมมาเดี๋ยวก่อนมึงไม่สนใจเลยท่าไม้ตายกูเลยเหรอทำไมฉันต้องสนใจท่าไม้ตายของนายหรือคำสั่งของนายด้วยกันเล่าอะไรนะกล้าหืออื้อกูเหรอแกมมาที่เลี้ยงบอลชายเดียวมันเนี่ยก็ได้ใครบางคนวิ่งมาข้างๆ สนามจะเต็มเหลือเกินนะแกมมาแต่ว่าคนทำประตูเนี่ยก็คือฉัน ส่งมาเร็วเถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ยก็โดนแย่งบอลไปเลยเห็นไหมจากนั้นเนี่ยก็เสียแต้มเลยเนี่ยเฮ้ยพอบอกให้ซ้อมเนี่ยก็ไม่ยอมซ้อมดูสิเนี่ยเป็นยังไงแล้วเนี่ยโดนนำไปแล้วเนี่ย ทีนี้เนี่ยก็โดนเข้าไปอีก2-2 2-0ประตูโอ้โหเฮ้ยทำไมมันยากกินแล้วก็อุปสรรคมากมายเหลือเกินประตูที่3เนี่ยกำลังจะโดนอีกแล้วแต่ว่าก็ได้ชายคนนี้เนี่ยไม่ใช่ผู้วิเศษ <laughs> มาทำเวลาพอดีอยากจะรู้ใจ ฟังนะฉันจะบอกวิธีทำให้ทีมเนี่ยชนะให้ทุกคนเนี่ยก็งงแดกเลยวิธีเลยก็คือไอ้ฉันคนเนี้ยเล่นคนเดียวก็พอไง Beta และทั้งทีมแล้วก็ถึงกับว่านานี้นี่มันอะไรกันงะแล้วทุกคนที่กำลังเลี้ยงบอลกันอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Beta อัลฟาแกมมาชินโดแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยก็ได้โดนไอ้ชาร์เจอร์คนนี้เนี่ยแย่งบอลไปหมดเลย จนชินโดเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วแม่งเย็บเป็ดเอ้ย <laughs> จากนั้นเนี่ยก็จบครึ่งแรกไปชินโดเนี่ยก็บอกให้ทั้งทีมเชื่อฟังฉันหน่อยเถอะไม่งั้นกูจะงอนพวกมึงแล้วน้อยอ่ะเปิดครึ่งหลังมาเนี่ยก็เหมือนสามชาตินี่เนี่ยจะให้ความร่วมมือกับชินโดนะแต่ก็ยังไม่สามารถเอาประตูมาได้เลยพอเกมเบรกแป๊บนึงเนี่ยไอโค้ชของทีมเอลโดราโดเนี่ยไอโค้ชของทีมเอลโดราโดเนี่ยก็บอกตัวเลขให้ชินโดฟังชินโดก็งงแดกจนเวลาผ่านไปเนี่ยก็ยังงงอยู่ดีว่าบอกตัวเลขอะไรมึงวะอะไรของมึงมาวะเนี่ยกูไม่เห็นจะเข้าใจเลยแต่สักพักนึงเนี่ยชินโดก็เริ่มที่จะเข้าใจแล้วก็บอกทุกคนว่าช่วยทำตามคำสั่งของฉันอีกครั้งเถอะนะแล้ว Beta แล้วก็บอกว่าเหมือนจะมีแผนอะไรแล้วสินะงั้นฉันเอาด้วยก็แล้วกันทีนี้เนี่ยชินโดที่ได้บอลมันเนี่ยก็เปิด ulti แม่งเลยคาถาเทพ Fire Illusion ตึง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 เพลงมาเลยส่งบอลให้เกมมาก่อนเลยจากนั้นเนี่ยก็ตามด้วย Beta แล้วก็จบที่อัลฟาสุดท้ายเนี่ยบอลก็กลับไปหาชินโดอีกรอบหนึ่งแล้วชินโดเนี่ยก็ส่งให้ปากประตูเลยแล้วก็บอกให้3คนนี้เนี่ยยิงไปเลยเอาเลยทุกคนยิงแม่งหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ได้ชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงแม่งทีละคนทีละคนโป้ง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 ทุยนี่ขาวที่แบบพลังของพวกเราประสานกันแล้วจับมันเน้นๆเลยอัลฟา Beta แกมมามายืนหันหลังให้กันแล้วก็กระโดดลอยฟ้าใช้ท่าไม้ตายคำสั่งยิง24 Omega Attack ไง ยิงอัดประตูแม่งเลยท่าหนามของไอตัวนี้เนี่ยก็ยังเอาไม่อยู่เลยไอแทงตูดเนี่ยก็สุดท้ายเนี่ยก็โดนไล่มาเป็น1-3ประตูทีนี้เนี่ยก็วนลูปแผนนี้เนี่ยจนชินโดเนี่ยก็ยิงเพิ่มอีก1ประตูแล้วกลายเป็น2-3ประตูด้วยจากนั้น Beta ก็โชว์ความเร็วเหนือชั้นวัยรุ่นสายแง้นๆมาเลยเทพีความว่างเปล่าอาเทนาแล้วทุกคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องดีใจเพราะ Beta ได้ยิงประตูด้วยคำสั่งยิง K02 Athena Assault ทำให้ Rejection เนี่ยแตก1สวยสวยเลยกลายเป็น3-3ประตู ตัดมาช่วงท้ายๆเนี่ยหลังจากที่ประตูของเมกาพาซ่าทุยไม่ใช่เมกาอินโดเนี่ยได้ระเบิดเพราะว่าเซฟประตูจนตัวแตกแต่บอลยังไม่ตายแล้วก็ยังไม่วายที่จะโดนเมอากับกริสเนี่ยยิงท่าไม้ตายมาอีกชิบหายแล้วไงใครจะเซฟประตูให้กูเลยเนี่ยเฮียโกก็ระเบิดแต่ว่าช่วงที่กำลังซวยเนี่ยก็ได้ซานะคนนี้เนี่ยมาหยุดลูกบอลเอาไว้ได้แบบอวยๆจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้หัวเราะคนเดียวเพราะว่าเส้นตื้นแดกทุกคนก็งงเลยมึงหัวเราะทำไมอ่ะ <laughs> ซานะเนี่ยก็ได้เลยให้คำตอบก็ด้วยการเลี้ยงบอลชนทุกคนแม่งซะเลย <laughs> ดูดิมันชนเลยปากปากปากโอ้โหแม่งชนที ปุ้งยี่ชนทีนี่ปลิวทุกคนเลยแตกกันหมดทั้งทีมสุดท้ายเนี่ยก็ได้ลูกเตะธรรมดาตะบันเต็มข้อจนได้ชัยชนะมาเป็น4-3ประตูจากนั้นเกมจบเนี่ย3คนนี้เนี่ยก็ได้เข้ามาคุยกับชินโด ที่พวกเราเข้ากันได้เนี่ยชนะมาได้เพราะนายเลยชินโด เนี่ยก็บอกว่าไม่หรอกนะเพราะว่าพวกนายต่างหาก พวกเราถึงชนะได้แล้วต่างคนก็ต่างยอกันแล้วบทของ Beta ที่เหลืออยู่ในซีรีส์ทั้งหมดนี้เนี่ยก็มีแค่มานั่งชมเกมสุดท้ายของศึกแร็กนาร็อกแล้วนะก็จบเลยก็แล้วกันสำหรับบทบาทของตัวละคร Beta ในซีรีส์นักเตะแข้งสายฟ้าทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูถึงท่าไม้ตายของตัว Beta กันดีกว่านะครับว่ามีท่าไม้ตายไหนบ้างนะ Beta เนี่ยนี่ท่าไม้ตายแรกของน้องแกเนี่ยก็คือคำสั่งยิง07ที่โผล่มาในซีรีส์นักเตะแข้งสายฟ้าเป็นท่าไม้ตายแรกเลยโดยการที่ Beta เนี่ยก็จะเอาเท้าเนี่ยฟาดบอลขึ้นไปทำให้บอลเนี่ยลอยขึ้นไปเป็น2ลูกแล้วทีนี้เนี่ยน้อง Beta ก็จะหมุนกระโดดลังกากระโดดลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็เอาคว่ำหัวมาแป๊บนึงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็จะแหวกแหกขายิงเตะบอลออกไปใส่ผู้รักษาประตูทำให้บอลเนี่ยจาก2ลูกเนี่ยฟิวชั่นกันเป็นลูกเดียวแล้วก็พุ่งใส่ทำให้ประตูเนี่ยแตกเลยทีเดียวท่าไม้ตายต่อไปนะอันนี้ก็อาจจะเป็นร่างอวตารของน้องแกแล้วสำหรับร่างอวตารเทพีความว่างเปล่า อาเทนาฮ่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 าแม่งแบบเป็นอาเทนาที่ถือปืนพกด้วยบ้าถือต้องสองกระบอกเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นตำรวจหรือมึงเป็นทหารนะถามจริงร่างอวตารนี้เนี่ยก็เป็นร่างอวตารที่ค่อนข้างที่จะทรงพลังสุดๆเลยแต่ชื่ออาเทนามันน่าจะดูดีกว่านี้สิวะร่างสำหรับดีไซน์อะไรเงี้ยแต่แม่งมีถือปืนด้วยกูจะบ้าตายนี่มันหลุดจากไอ้เทพวิทยากีไปเยอะเลยนะ แล้วก็ร่างอวตารนี้เนี่ยก็ยังมีลูกเตะไม้ตายประจำตัวของตัวนี้ด้วยสำหรับคำสั่งยิง K02 ที่น้อง Beta เนี่ยก็จะหมุนตัวขึ้นไปและร่างอวตารตัวนี้เนี่ยก็จะหมุนควงปืนมาปุ๊บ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 แล้วก็จะทำให้ลูกบอลเนี่ยก็มีเรียกได้ว่าชาร์จพลังไฟมาจากไกลเลยแล้วก็ยิงเป็นแสงสีม่วงออกไปทำให้ผู้รักษาประตูเนี่ยก็ตัวแตกกันอีกแล้วแล้วก็ท่าไม้ตายสุดท้ายของตัวน้องเธอเนี่ยก็คือคำสั่งยิง 24 Omega Attack ซึ่งก็จะประสานเข้ากับอัลฟาแล้วก็แกมมานะเป็น3หัวหอก3ชาของโปรโตคอลโอเมก้าทั้ง3ทีมเลยที่ทั้งตัวน้องแกเนี่ยทั้งอัลฟาแล้วก็แกมมาเนี่ยก็ได้ว่ายืนหันหลังให้กันก่อนกล้องเนี่ยก็จะ pan มาทีละคนทีละคนทีละคนแล้วก็ทำให้3คนนี้เนี่ยก็กระโดดลอยขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกันแล้วลูกบอลเนี่ยก็จะมีพลังแสงสีรุ้งเนี่ยมาประสานเข้าด้วยกันแล้วทั้ง3คนนี้เนี่ยก็จะ Triple Rider Kick ใส่ลูกบอลไปทำให้บอลเนี่ยก็มีแสงแบบสีขาวเนี่ยวิ่งออกมาฟูงแล้วก็ทำให้ประตูไอ้นี่เนี่ยแตกอีกแล้วแม่งกากจริงสำหรับร่างอันนี้ก็เป็นข้อมูลต่อไปสำหรับตัวละคร Beta นะก็จะมีอย่างพวก Beta form ที่เกี่ยวกับร่างทั้งหมดของตัวน้อง Beta นะว่ามีร่างไหนกันบ้างนะซึ่งก็จะมีอันแรกเลยก็จะเป็นติดอาวุธร่างอวตารก็อันนี้ก็ basic อยู่แล้วซึ่งก็ทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วนะฮะสำหรับอันนี้ซึ่งถามว่าอันนี้เนี่ยทรงพลังมากไหมเหรอน้อง Beta ยิงทีใดไม่เคยมีใครหยุดน้องแกได้นะไอติดอาวุธร่างอวตารของตัวน้องเนี่ยก็โหดมากจริง แล้วก็อย่างอันสุดท้ายก็จะเป็น Ghost Mix Max นะที่น้อง Beta เนี่ยสามารถแบ่งพลังของตัวเองเนี่ยให้กับลูกทีมของตัวเองได้แล้วทุกทีมเนี่ยก็จะมีพลัง buff ที่โคตรแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากเลยสำหรับวันนี้อย่างตอนที่ Beta ใช้เนี่ยตอนที่ใช้ครั้งแรกเนี่ยโอ้โห ชนทุกคนในวงเนี่ยปลิวกระเด็นกระดอนเลยป้า กูตายแล้วอ่ะเรียบร้อยแล้วก็ทำให้ ทุกคนเนี่ยก็แพ้ไปเลยตอนนั้นอันนี้ก็คร่าวๆนะสำหรับร่างฟอร์มของ Beta ทั้งหมดนะเดี๋ยวเราไปดูถึงเรื่องที่น่าสนใจของตัวน้องกันบ้างดีกว่าว่ามีเรื่องไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป สำหรับ trivia นะฮะหรือว่าเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวน้องเนี่ยก็มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมมาอธิบายสั้นๆกันแล้วกัน สำหรับอันแรกเลยเนี่ยชื่อ Beta เนี่ยมันไม่ได้มีความหมายแค่ความหมายเดียวนะใครที่คิดว่าชื่อ Beta มาจากตัวอักษรโบราณเนี่ยคิดไหมคิดใหม่เลยเพราะว่าชื่อนี้เนี่ยมีความหมาย2แบบ Beta เนี่ยเป็นตัวอักษรกรีกตัวที่2ซึ่งก็จะสอดคล้องกับตำแหน่งของเธอในฐานะของกัปตันทีมที่2อย่างเอลโดราโดหรือว่า โปรโตคอลเบต้า 2.0 ด้วยเธอเนี่ยเกิดไปเป็นเบอร์2จริงนะเนี่ยเพราะว่า มันจะมีเป็นชื่อเกี่ยวกับรังสีไงก็เป็นแบบอัลฟา Beta แกมมาก็จะเป็นอันดับที่2ไปก็ความหมายในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นชื่อของรังสีนั่นเองนะอนุภาคกัมมันตรังสีที่รุนแรงเหมือนกันสำหรับวันนี้นะเป็นรังสีที่อาจจะมีอนุภาคที่แบบทำลายผิวได้เลยประมาณนี้แล้วกันสำหรับอันนี้ แล้วก็ตัวตนของน้อง Beta เนี่ยจริง Beta เนี่ยอาจจะเป็นแค่ code name ด้วยซ้ำไปเพราะว่าเราก็ไม่รู้ชื่อจริงของตัวน้องสักทีว่าน้องเนี่ยชื่ออะไรอาจจะเป็นเพียงแค่ code name ก็ได้เพราะว่าแบบอันนี้เป็น code name ที่ไว้สำหรับทำงานองค์กรเอลโดราโดนั่นเองนะฮะ แล้วก็น้อง Beta เนี่ยเป็นกัปตันหญิงคนแรกนะเป็นผู้หญิงคนแรกด้วยที่ยิงประตูแบบแฮตทริกได้เพราะว่าแบบน้องแกเนี่ยโอ้โหยิงโหดเหลือเกินยิงทีนี่ 3-0 เลยยิงคนเดียวเน้นๆนะฮะอันนี้แล้วก็จะเป็นผู้ใช้ร่างอวตารผู้หญิงคนแรกที่ยิงลูกบอลได้โหดมากๆคนหนึ่งเลยใช่โคตรเก่งแล้วน้องเนี่ยก็จะเป็นนักเตะคนที่6เลยนะในซีรีส์ที่สามารถทำแฮตทริกได้ง้อเป็นไงล่ะสามแบบโหดๆ cool ๆตึงๆ แล้วก็รายชื่อเพื่อนที่สามารถทำแฮตทริกได้เนี่ยก็จะมีอย่างโรดิโจมียูกิจิมีมาโฮโรมีไทโยแล้วก็นิชิกินะที่สามารถทำแฮตทริกได้ Beta เนี่ยในอีกความหมายหนึ่งเนี่ยก็จะหมายถึงความเร็วสายฟ้าด้วยนะเพราะว่ามีการเปิดเผยมาว่าตัวเลข30แล้วก็52เนี่ยที่โค้ชเนี่ยมันบอกชินโดเนี่ยมันก็อ้างอิงมาจากเปอร์เซ็นต์การครองบอลแล้วก็ความเร็วของลูกฟุตบอลที่ Beta เป็นคนเลี้ยงด้วยนะแต่ว่าไอ้30เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นหน้าอกน้องก็ได้นะเพราะว่าดูดิในภาพเนี่ยไม่มีเลยนะโอ้โหหน้าอกแบนๆของเธอเนี่ยก็อาจจะเป็น3อาจจะเป็นแบบขนาด30ก็ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยล้อแล้วกูบุคลิกหลายโหมดของ Beta เนี่ยในที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีอย่าง2เวอร์ชันด้วยกันนะแต่บุคลิกเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของน้องนะอย่างตอนอย่างเป็นถ้าเป็นสมมติมี2โหมดใช่ไหมมีโหมด A โหมด A เนี่ยก็จะเป็นโหมดเยือกเย็นนิ่งๆ cool ๆแต่ถ้าเป็นโหมด B เนี่ยก็จะโคตรดุดันเดือดพล่านมากแล้วก็พร้อมลุยกูพร้อมสู้ทุกคนแล้วนะสำหรับวันนี้ก็กลายเป็นว่าถ้าเป็นแบบตอนอารมณ์ดีเนี่ยน้องก็จะแบบเป็นเด็กน่ารักใสๆนิ่งๆ cool ๆไปแต่ถ้าเป็นโหมดยันเดเละหรือว่าแบบโหมดหัวร้อนกูพร้อมที่จะขยี้ฝ่ายแล้วแม่งมึงแม่งไม่ตลกนะจะทำให้กูโมโหทำให้กูงอนตุ๊บป่องเลยสรุปเลยก็แล้วกันนะสำหรับ Beta เนี่ยก็เป็นผู้กัปตันหญิงที่โคตรจะ cool ด้วยเป็นผู้หญิงใช้ร่างอวตารเป็นคนแรกแล้วก็ยังเป็นทั้งสายความเร็วแล้วก็สายแง้นด้วยแถมยังเป็นนักเตะขาโหดที่ยิงแฮตทริกได้อีก ยังไม่พอนะยังแอบซ่อนความลับเอาไว้อีกเพียบเลยเธอเนี่ยก็มีเรียกได้ว่าแบบมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความเท่ความสดใสความน่ารักแล้วก็ความปั่นประสาทไว้ในตัวคนเดียวเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูถึง personality ของน้องกันบ้างดีกว่านะอันนี้แถมให้แล้วกันอ่ะสำหรับบุคลิกของน้องเนี่ยน้องเนี่ยเป็นคนสองบุคลิกในร่างเดียวเลยนะถ้าใครเจอเธอครั้งแรกเนี่ยอาจจะคิดว่าโอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะดูเป็นมิตรสุดๆแต่เดี๋ยวก่อนนะอย่าให้เธอเปลี่ยนโหมดเชียวเพราะว่าอีกบุคลิกหนึ่งเนี่ยเธอเนี่ยจะโคตรที่จะแบบว่าโหดดุเดือดเลือดพล่านเหลือเกินนะอันนี้จะสมมติเป็นโหมดสาวหวานเนี่ยก็จะน้ำเสียงแบบใสๆน่ารักเหมือนเด็กน้อยพูดอะไรออกมาก็ดูเป็นมิตรไมตรีไปหมดแล้วถ้าเป็นโหมดสาวโหดเนี่ยเสียงก็จะต่ำลงดุดันขึ้นและที่สำคัญเนี่ย น้องเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่เชื่อฟังเจ้านายของตัวเองมากแบบสุดๆเลยถ้าเจ้านายสั่งอะไรเนี่ยก็พร้อมที่จะลุยให้แบบไม่ลังเลแหมแม่งทำไมดูเป็นคนจงรักภักดีจังเลยเนาะอันนี้อ่ะอันต่อมาอริแห่งโชคชะตาแกมมาเนี่ยคือน้องเนี่ยน่าจะมีความที่แบบว่าถ้าแบบ ต้องประชันหน้ากับแกมมาเนี่ยน้องเนี่ยจะไม่ถูกกับแกมมาแบบสุดๆเลยคือไม่สามารถคุยกันถูกคอได้เลยแม้แต่นิดเดียวเจอหน้ากันทีไรเนี่ยก็คือไอ้นี่เลยนะบทเพลงนี้ลอยมาเลยนะลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่แม่งอันนี้คือแบบตีกันยันลูกบวชอะเอาง่ายๆแล้วเถียงกันแบบแทบจะทุกเรื่องด้วยจนบางทีเนี่ยก็ต้องมีอัลฟามาเบรกเอาไว้นี่มันละครหลังข่าวหรือเปล่าวะเนี่ยเหี้ยทำไมมันตีกันตลอดเวลาเหี้ยแต่ก่อนอะที่มันชอบแบบมีละครหลังข่าวแล้วพระเอกนางเอกก็จะตีกันตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่เอลโดโด02เนี่ยเจอกับทีมกิลนะ น้องเนี่ยน้อง Beta เนี่ยไม่ให้ความร่วมมือกับใครง่ายๆเลยอารมณ์แบบว่าฉันไม่สนใจพวกแกหรอกนะพวกมึงมันกากอ่ะใครจะมานำกูได้เดี๋ยวกูเนี่ยจะเป็นผู้นำให้เองแต่สุดท้ายเนี่ยด้วยความพยายามของกัปตันชินโดเนี่ยก็ทำให้น้องเนี่ยยอมร่วมมือกับอัลฟาแล้วก็แกมมาได้สำเร็จเอ้าสามัคคีคือพลังแล้วหนึ่งอันนี้แต่แม่งพอมีคนมาเป็นกลางให้เนี่ยก็ทำให้ทุกอย่างนะมัน flow ไปหมดเลยหลังจากแข่งจบเนี่ยน้องเนี่ยก็ยังทำเป็นไม่แคร์ดีนะคือแบบคือฉันไม่สนใจจริงๆหรอกนะแต่ว่าแบบเอาจริงกูก็แบบดีใจแหละที่พวกมึงเนี่ยก็สามารถทำให้กูเนี่ยสามารถเอาชนะไอ้พวกฝ่ายตรงข้ามได้คือไม่บอกขอบคุณตรงๆอ่ะแต่ว่าก็จริงๆก็ปลื้มอยู่อะไรอย่างนี้และน้องก็ยังบอกว่าการช่วยเหลือของไลมงและโคโนสตอมเนี่ยมันไม่ใช่เพราะสนิทกับพวกนั้นหรอกนะแต่มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีเฉยๆสรุปเลยก็แล้วกันว่าน้องเนี่ยทั้งบุคลิกของน้องเนี่ยก็จะเป็นคนที่เป็นสาวหวานเป็นสาวโหดในเวลาเดียวกันเป็นนักเถียงแบบ ยืนหนึ่งด้วยนะแล้วก็จะเป็นคนซึนเดเระอีกด้วยนะเวลาที่แบบว่าตัวเองเนี่ย จริงเนี่ยชอบเรื่องนี้แต่ว่า แบบปากแข็งไม่ยอมบอกอะไรงั้นนะฮะนี่ถ้าแบบอยู่ใน rom-com นี่น่าจะตลกมากเลยเนี่ย อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปที่นี้ก่อนก็แล้วกันนะสำหรับตัวละคร Beta การ spoil ตัวละครน้องเนี่ยก็อ่ะอันนี้เนี่ยใครที่คิดเห็นอย่างไรนะใครกับการที่น้องเนี่ยมีบทบาทในนักเตะแข้งสายฟ้าก็รู้ๆแหละก็รู้ๆกันอยู่ว่าน้องเนี่ยก็เป็น waifu top 1สำหรับใครหลายๆคนเลยนะอันนี้ ก็ใครที่คิดเห็นว่าอย่างไร มีอะไรที่ผมพูดตกหล่นไป หรือว่าข้อมูลที่ผมเนี่ยอาจจะแบบบิดเบือนไป หรือว่าไม่ตรงกับทุกคน หรือแบบข้อมูลจริงๆ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ว่าทำไมอันนี้ถึงผิด ทำไมอันนี้ถึงควรที่จะเป็นอย่างนี้มันซะมากกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันได้นะ แล้วก็ใครที่ชอบน้องเนี่ยก็อย่าลืมกดหัวใจให้น้องด้วยก็แล้วกันในคอมเมนต์นะฮะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปดีกว่านะ ก็ตัวละครต่อไปหรือคลิปต่อไป หรือเนื้อหาแบบใหม่จะเป็นแบบไหนก็ช่วยติดตามกันให้ด้วยนะว่าคลิปต่อไปของผมจะเป็นอะไรนะครับ ก็สำหรับอันนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยก็แล้วกัน แล้วก็รถวิ่งผ่านไอ้สัตว์ <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยก็เดี๋ยวไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่ได้จะฝากแล้ว บ๊ายบายสวัสดีทุกคน